Hello mingala ba sawet thi kha thisa august sia ma sa phat pya ma phi ba de naw da othein thu atwet athao khu phi si mai sa au ne chang da chang thu de thai mai la ni de thu de le naw tu ru atwet ho ba de yang khu athao khu phi si de na kha oh sa tin chang de sia ma de ne saka pyo lo a sin pi aun le naw ko wa bi lo myoe le อินโอ้จ้องนี่ไม่เด่นแน่เลยดูดิหนูทายยูๆจ้องนี่ไปเตะแต่ขาจ้าแล้วทิ้งสักาตีโบหลุเลยนะคะอ่าปิ๊วเตะหมดเลยหลุดอ่ะปะเนาะโอเคค่ะอ่าส่วนนี้เสียมาทราบภาพเยอะมาဖြစ်ပါတယ်เนาะอิงอู้สงตรุกาอ่าโหจ้องตาจ้องดูๆเลยตรุกาควยพี่ไม่เปียวบะล่ะจ้องตาจ้องดูดิอกုံลงโหตรุกานักเรียนลูกคอเรียนนะคะนักเรียนเนี่ยล่ะนักเรียนเสียมาในเน็ตตีไล่มาเนาะ โอเคอ่าอะไรนะอ่าใหญ่อ่ามิงกลาบาซิ亚马รูบาลุสอันีสวัสดีค่ะบอเนาะอ่าโอ้ยยินดี้ดิซิ亚马สยามสยามาเลยแหละรูดูคุยมิมาโขกุณนะคะสยามแล้วครูเวสสยามาแล้วครูเวสบอเนาะดาวิเมตุยินดี้รูเบนคูนลุดแทปอีเมยนะคะอาชิมาคุณครูอะไรเงี้ยนะคะมิงกะลีสอันนี้สวัสดีค่ะ คุณครูเย้าจารีสวยนี้สวัสดีครับคุณครูอะไรนี้คอมเมนต์นะคะอ่ากัวคลีลีสวนีหนูว่าจ่าเด้อมิ้งคลีเรตตรงนูใหญเดียวยาจารีเรตตรงนูใหญนะคะอย่างนี้ลีสวยคลีลีสวยเนาะหนูชื่ออ่ากุนาเมิวปิบยาเมนะหนูชื่อบานยาบอเนาะปิบยาเมยไม่เซตเดตตบัวบ่เนาะอ่าวันนี้ดีใจมาก ที่ได้มาเรียนกับคุณครูค่ะวันนี้ดีใจมากที่ได้มาเรียนกับคุณครูค่ะไม่ยาวจารีโซยีครับวเนาะทีนี้สยมาเนสซาลาติเนียได้อเยนแมนตามีบายเดียวนะคุณครูสะได้สยมาเบียวดลุ่มอยู่แอสยาแล้วขอรู้อยากได้สียมาหัวแล้ขอรู้อยากได้คุยวีดูดูมาขอเนาะ สวัสดีครับบะเนาะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะดาสยามาเปลี่ยนโยดาเนาะมิงลาบาจูซูบาเรบะเนาะชื่อครูต่ว่าียมาอะตุกปูตุนามิตุนามิวตุ้ไม่ใช่ไหมเนาะเซียมายานามิอวกูมาไทยยามะนะคะตุนามิบลูไปดูแลสุดากูมาเมียมะเนาะมันม่มีหรือมัยาวจังตายจังดูเยอะเอาแทงดูเยอะียมายานามิอวกูมาเมียมะเนาะวันนี้ เราจะเริ่มทำความรู้จักกันก่อนนะคะวันนี้เราจะเริ่มทำความรู้จักกันก่อนนะคะสดาทีนี้เนาะยิงอูอ้สงเตียวหรตอเยวโอ้โหไปแล้วไม่เช่าโอ,อเม่น,น้อยโลซิอามาตุกิโอลาเนาะยิงคงจาล้าสุดาตื่นเต้นกันไหมตื่นเต้นกันไหมยิงคงเด็ดสุดาตื่นเต้น เต้นอะไรนิดเดียวเยะเนะเดี๋ยวคู่กับการพูดสวนธนาพาลูกไปสมัครเรียนค่ะลี่จ้างตัวอาเด็บยดสุยาเมสก้าอยู่ดเนะเดินเดินมาที่สำนักงานหรือห้องธุรการเพื่อบอกว่ามาสมัครเรียนให้ลูกเดินมาที่สำนักงาน หรือห้องธุรการเพื่อบอกว่ามาสมัครเรียนให้ลูกสุดา ว่าคลิปอตัวอาเมสอยงนี้จ้าซนตัวอย่างนียเนาะยงแค่ในมาตุม่มเเอาเฉยแค่ในมาตัวอย่างเราเนานะห้องทุรการสุดาโฮไปเลยจออย้าเยี่มาชิเน,นียะคะบาตคู่คู่คเบบโยสิยาเบชิชิเป็นเซนชิมุเบชิปาตะคู่เบบดีห้องทุรการอเอาทิงดูเอเมเนนะตัวในยามเนาะดีดีห้องเนี่ยนามิวเอเม,นะม,มเนมาทำให้นะคะห้องทุรการสุดาโอเคนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับบอเนะมิงเงลาบ ฉันทำบํารุงลโหลสิ่งนี้ผมเมืนนะยาจารีสวยอยา่างผมอ่าเหมือนบอกมิ้งเลียส่วนีน่ฉันอยากจะพอยากพาลูกมาสมัครเรียนฉันอยากพาลูกมาสมัครเรียนสิน่งนี้จะมาคลีอยู่เจ้าอาชินลูบาลูกอดัลเบียร์ล่ะนะคะลูกของฉันอายุอ่ากุยาคลีอาตเตกาไปเล่าไปเล่าหยบยาอะไรไหมนะคะ ต้องสมัติที่ไหนคะต้องสมัติที่ไหนคะเปียมาชาลุยาเลเปียมาอาลุยาเลไอเดาเบยาาียร์รานะคะเีไอเนะดาเดวคู่กับรัศมี้ไหมคะรัสมีตอนนี้ไหมคะ,มตตนนมคะสุดาคะอคูอาลุยาและอคูเลคัคนระไอริสจะบอกเนาะตัวอย่างบทสนทนาสุดาคะอุปมาโยบยาไดโปงสังวัตสยามายิบยาดาดพี่เดียผู้เปิดคลองผู้ปกครองสุดวคะเอาเทงดู รูเบียเรียรูเบียเรยสุดเนาสวัสดีค่ะฉันอยากพาลูกมาสมัครเรียนค่ะออไร่งเบไนะคะกวจัง้าอาชินอไอเร่องรูบียไหมเนาะปีเนาะาเจ้าหน้าที่ก็เเลี่ยนเบียลายไหมไอไหนุ่าวนทสอวได้รูเลียตัวเ่ลเ่ยนเบียไเลยเนาะได้ค่ะลูกอายุเท่าไหร่คะคลีอาเจย์เป็นนชีวิตเรื่องตรงนี้นะเนาะผู้ปกครองกวโอเทน่มเลียนพีไหนะ อุปมาร์ดาดาอุปมัมันีเนเสียมาฮีบิดาเนาะอายุ7ปีค่ะจะเข้าปหนึ่งค่ะโอุคาเรียคุนเนนิชอเดปหนึ่งเดยามอะอเลีิวะเนาะเจ้าหน้าที่แบบโยเมนได้เลยค่ะรวบกวนกรอกแบบฟอร์มตรงนี้นะคะตัวาบาบิโอเลสุดะรบกวนสุดาโอ้บาไดได้ใช่้วบ่เนาะกรอกสุดาคะผ่องชิดาเนาะแบบฟอร์มสุดาก เอดีสายสยาสารแดนพี่ยามีเพางออตุเบียวแหละเนาะตรงนี้นะคะสุดาจินเนียามาพางพี่ใครนันนะคะโอเคพีิดาและเชน่าด้วยผู้ว่าอ่าตอนกรอกข้อมูลและส่งเอกสารตอนกรอกข้อมูลและส่งเอกสารสุดาอาชช่อล็บพี่ตุ้ยเนี่ยค่ะสายยาสารแดนนิวติมย่าเดาลืมยูเบียวอะลยสุดแล้วต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะ ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะสืดาวว่าพาสาีเยสแอนดัอินดิลูเลยพาสสเออไปเลยพาสาีเยสแอนน์อินดิกูว่าโอ้ไปลเยไปลยยูลาย่ามาเลยพาเตงย่าเลยบอกนะพาสาีเยสแอนด์อินเตงย่าเลยลูกกูมีชื่อในที่ลืมอยู่มีไหมนะคะพี่ได้ยินนี่คือสำเนาพาสปอร์ตของลูกคะ่ะ นี่คือสำเนาพาสปอร์ตของลูกค้าดาเนาะกูคลียนันงานกูเลมาชินชิดเดอโอบายเดมเมซิงชิดเดออะไรหร helmet, ื pigs, อไ oh ม่เปียดดาวเปล่าเนาะปีเด้อถ้าโปรเดบงกูต้องย่ามาลาสอย่างต้องใช้รูปถ่ายไหมคะต้องใช้รูปถ่ายไหมคะจะได้ปมปมเลสต้องย่าดาลาะไรหรือมีมีดาเนาะปีเด้อการเวชีสาลูอาบายเดละสอ่านี้เนาะต้องมีสมุดวัดซีนไหมคะ โอ้สมมุิว่าสินสุดาการเวซีทูเดสไอซาเอาดีดคลีเดียตัวเลยเนาะเอ,นอนะะะ่เดียวมิลานนะคะปีร้อนสุดติบัตรใบแจ้งเกิดทีในสักคู่เสรรวาแต่ดูการมุย้ยซิ่งหัวขอแรกนะคะสุดติบัตรตัวมะฮะใบแจ้งเกิดนะคะปีร้อนต้องจ่ายค่าสมัครเท่าไหร่คะต้องจ่ายค่าสมัครเท่าไหร่คะสุดากวยาจังอาค่ะไปเล่าเลยลูกว่ามีเสนมีลานนะคะโอเคนะคะน่าท้าวีดีโอและรับภาพเยี่ยมอ่ะ พี่เดชด้วยจังเลยเนาะโอ้บายดีสยามาอยู่ทุ่มายอยติมปิกหมายอเลยเนาะโฟลูนเลิศไทยจะปีจ้าบ่เนาะสยามาอากงเลิศภูริได้ชี้ได้ยาสยามายีได้สาวอุอากงลิก้ลตศโอ้บีโออากงลพัดยาบีตัวมาพี่เดนะคะอาจังโมลุโอ้บาไเด้อมย์เนะโอ้บาได้จอปีบบบ่เนาะคะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ